มาแล้ว Lenovo LOQ 15 IAX9i โมเดลล่าสุด 2024 และที่สำคัญเป็นตัวราคาน่ารักราคาประหยัด 26,000 27,000 เท่านั้น ได้สเปคอย่าง Core i5 รหัส HX ได้การ์ดจออย่าง Intel Arc A530M ตัวใหม่ หน้าจอเป็น 100% sRGB เดี๋ยวเรามาไล่เลียงดูกันเลย เริ่มแรกเรามาดูจากด้านในของตัวเครื่องกัน LOQ 15 โมเดล 2024 ตัวนี้ ให้หน้าจอมาเป็น 15.6 นิ้ว Full HD 144 Hz แบบ 16:9 พร้อมกับขอบเขตสี 100% sRGB เที่ยงตรงสุดๆ ถ้าเทียบกับโน้ตบุ๊กหลายๆ ตัวใน range นี้ ตัวนี้ถือว่าหน้าจอสีสันเที่ยงตรงที่สุดเลยก็ว่าได้ ใช้ทำงานได้ใช้เล่นเกมก็เยี่ยม ด้านบนกล้องเว็บแคม HD 720 พร้อมไมโครโฟนคู่ มีติ่งยื่นออกมาตามสไตล์ Lenovo ยุคก่อนหน้านี้เลยก็ว่าได้ ขอบจอซ้ายขอบจอขวาและขอบจอบนดูค่อนข้างบาง ขอบจอล่างจะออกหนานิดหนึ่ง พร้อมโลโก้ LOQ หรือ Lock ครับ บานพับอยู่ด้านในไม่ชิดขอบดังนั้นเสริมความทนทานได้เป็นอย่างดีไม่ต้องห่วง เวลาใช้งานยาวๆ เปิดปิด สบายหายห่วง เปิดราบแบบ 180 องศาแบบนี้ไปก็ได้ แถมหน้าจอเป็นแบบด้านลดแสงสะท้อนอีกด้วย เลื่อนลงมาเป็นปุ่มตรงกลางเป็นปุ่ม power นะ คล้ายๆกับหน้าอก Iron Man เลยไหมสวยนะ พร้อมไฟแสดงสถานะเวลาเปิดออกมาเป็นแบบวงกลม 3 ขีดแบบนี้ คีย์บอร์ดครับ ตัวนี้เป็นตัว demo ยังไม่ได้เป็นแป้นพิมพ์ที่มีภาษาไทยนะ แต่ตัวขายจริงเป็นภาษาไทยไม่ต้องห่วงไป ไฟ RGB 4 โซน ปรับสี ปรับแสงเปิดปิดได้ตามใจชอบครับ คีย์ลัดมากันครบ ปุ่มตัวเลข 1 2 3 4 5 6 7 8 9 0 มากันครบ numeric มากันแบบจุกๆ ที่สำคัญนี่ ตัวนี้คือลูกศรขึ้นลงซ้ายขวา ไซส์ใหญ่ใช้งานได้ดีทั้ง Excel ใช้เล่นเกม Forza Horizon เกมแข่งรถต่างๆ ได้ฟินมากไม่แพ้กับเกม First Person เลย ตัวแป้นพิมพ์เองแข็งแกร่งในสไตล์ Lenovo นะครับ Solid ไม่ต้องห่วงว่ายวบยาบไปเลยล่ะ ตัวนี้จะเป็นตัว Touchpad แบบแยกชิ้นซ่อนปุ่มผืนใหญ่เอียงไปทางซ้าย body ของทั้งตัวเครื่องนั้นจะมาในโทนสีเทา ก็คือสีที่เรียกว่า Lunar Grey นั่นเอง สีดูดีทีเดียวนะครับ แต่แสงเนี่ยอาจจะโดนแสงไฟด้านหลังกลืนไปนิดหนึ่งนะ ในฝั่งของสติกเกอร์จะเห็นว่าเขาให้สติกเกอร์ที่เราไม่คุ้นตามาสักเท่าไหร่ เพราะว่าสเปคของเขานั้นมาพร้อม Core i5 12450HX เป็น i5 แบบไฮบริดนะครับ มี core รวมทั้งหมดอยู่ที่ 8 core ด้วยกันแบ่งเป็น P และ E อย่างละ 4 ครับ และมี thread ทั้งหมดอยู่ที่ 12 thread แน่นอนเป็นการแบ่งการใช้งานกันงานเบาไปที่ E core งานหนักไปที่ P core แต่ถ้างานหนักจัดๆเลยใช้ 100% CPU ประมวลผลก็ยังได้ครับ ตัว clock สูงสุดอยู่ที่ 4.4 GHz Cache 12 Meg ส่วนการ์ดจอพี่แกให้มาเป็น Intel Arc A530M ให้แรมมาเป็น 4 GB G DDR6 แรมออกจะน้อยไปนิดหนึ่ง ถ้าให้มาสัก 6 หรือ 8 จะยอดเยี่ยมกว่านี้ แรมของระบบครับ DRAM ให้มา 16 GB แบบ 1 แถว และอัปเกรดเพิ่มได้สูงสุดคือ 32 GB SSD 512 GB PCIe Gen 4 นะครับ ใส่ได้สูงสุด 2 ตัวด้วยกันมี Windows มาให้ในตัวด้วย พร้อมกับประกันแบบ 333 Premium Support ประกัน On-Site Service 3 ปีเต็ม ดูแลกันยาวๆ 3 ปีไม่ต้องห่วงซ่อมเครื่องถึงบ้าน และมีประกันอุบัติเหตุให้ด้วยทั้ง 3 ปีเลย การออกแบบตัวโน้ตบุ๊กครับ ให้ดูกันลักษณะนี้กันก่อน สีอย่างที่บอกว่าเป็น Lunar Grey สีเทาดูสวยดี แต่สีตัวนี้จะทำให้ดูsoft ลงจากความเป็น gaming ก็จะดูความเป็น modern luxury มากขึ้นนะครับ ดีไซน์ด้านหลังของตัวโน้ตบุ๊กมีความแปลกใหม่ แต่ก็ยังมีกลิ่นอายของ Lenovo ผสมอยู่ค่อนข้างเยอะ สีเป็นสี Lunar Grey แล้วก็จะมีโลโก้ LOQ อยู่ด้านนี้เป็นเงินเงินเงาเงา มีแท็ก Lenovo อยู่ด้านนี้ด้วย แล้วก็บานพับ 2 จุดตรงนี้ ฝาด้านหลังเป็นแบบพลาสติกแข็ง พร้อมกับด้านนี้จะเป็นที่อยู่ของกลุ่มพอร์ตเชื่อมต่อต่างๆ ครบและจุกมาก พอร์ตเชื่อมต่อพี่แกให้มาด้านหลังเยอะนะ ทั้ง USB Super Speed 1 พอร์ตที่เป็น Type A 2 พอร์ตครับ พอร์ตเชื่อมต่อชาร์จไฟด้านนี้อะแดปเตอร์ชาร์จไฟนะ LAN ที่เป็น Gigabit LAN HDMI มีมาให้ โอ้โห ด้านหลังจุกมาก ช่องลมระบายความร้อน 2 ช่องใหญ่ๆ โตๆแบบนี้ บริเวณด้านขวามือก็ยังมี USB Super Speed ให้อีก 1 พอร์ตด้วยกัน มี Audio Combo ให้ 1 มีม่านเว็บแคมเป็น physical แบบนี้มาให้ 1 อัน เปิดปิดได้กล้องเว็บแคมไม่ต้องห่วงไป มีตัว USB Super Speed ที่เป็น Type C มาให้ รวมแล้ว USB มีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 4 พอร์ตด้วยกัน ส่วนอีกด้านหนึ่งในด้านซ้ายจะไม่มีอะไรเลยล้นๆมาแบบนี้เลย เดี๋ยวต้องไปดูโครงสร้างด้านในกันว่าเป็นอย่างไรนะครับสำหรับตัว PCB ฐานด้านหลังของตัวโน้ตบุ๊กครับก็จะมีช่องลมระบายความร้อน 1 จุด 2 จุดและ 3 จุดดูดลมเย็นเข้าไป แต่ด้านบริเวณตรงกลางก็จะมีลวดลายอย่างเดียวนะ ไม่ได้เจาะร่องระบายความร้อนเอาไว้นะครับ รวมๆการระบายความร้อนถ้าเห็นด้วยตาก็ถือว่าเยอะในระดับหนึ่งแต่อาจจะยังไม่ได้สุดขนาดนั้นต้องดูของจริงว่าจะระบายความร้อนเป็นยังไง ส่วนด้านบนก็จะมีสติกเกอร์นะครับที่เป็นสติกเกอร์ Windows 11 มาให้ มียางรองแบบนี้มาให้ฝาด้านล่างก็จะเป็นพลาสติกสีเดียวกับตัวเครื่องเลย ดีไซน์นะครับก็จะมีความเหลี่ยมแบบบอกไม่ถูกเหมือนกันนะ ดูเป็นลักษณะแบบไซไฟยานอวกาศอยู่พอสมควร เป็นไงบ้างชอบใจกันไหมกับดีไซน์ ส่วนตัวน้ำหนักของตัวเครื่องครับเคลมไว้อยู่ประมาณ 2.38 กิโลกรัม ส่วนแบตเตอรี่นั้นอยู่ที่ 60 วัตต์อาวดูหนังได้สบายๆ 2-3 เรื่องต่อเนื่องกันได้เลยล่ะ อ่ะ นี่คือในเรื่องของการดีไซน์ชอบใจกันไหมอย่าเพิ่งใจร้อน เดี๋ยวเราไปดูการทดสอบการใช้งานจริงกันทั้งภาพและเสียง เดี๋ยวเป็นไงตามไปดู เรามาดูการแกะอัปเกรดของเครื่อง LOQ 15 เวอร์ชันปี 2024 กันนะครับ ง่ายมากตัวนี้ดีกว่าเดิมเยอะมากๆ ขันน็อตรอบๆบริเวณฝาหลัง โดยที่ไม่ต้องแกะด้านบนขอบด้านนี้แล้ว ตัวเวอร์ชันเก่าเวอร์ชันก่อนจะต้องมีน็อตซ่อนอยู่ ตัวนี้แกะฝาหลังแล้ว เอาออกมาได้อย่างง่ายดายเลย โดยฝาหลังของเขาก็จะเป็นตัวพลาสติกนะครับอย่างที่แอดมินแจ้งไป ด้านในก็อัปเกรดได้หลากหลายมากนะครับ เริ่มจากตัว SSD ก่อนเลย นี่คือ SSD เดิมๆของเขาเป็นของ Micron ใส่มาให้ 1 ตัวไซส์เป็น 2260 ใส่เพิ่มได้อีก 1 ตัวเป็น 2280 อย่างที่บอกว่าใส่ได้ 2 ตัวในช่วงต้นใช่ไหม แกะฝาครอบออกมา และเจอกับแรมด้านใน แรมของระบบ 16 GB 1 แถว คุณสามารถใส่เพิ่มได้เป็นอีก 16 GB รวมกันเป็น 32 GB โอ้โหดีเลย แบตเตอรี่ครับ ตัวนี้เป็นแบตเตอรี่แบบ 60 วัตต์อาว มีพื้นที่เหลือ อาจจะมีลุ้น อาจจะใส่แบตเพิ่มได้หรือเปล่า อาจจะเป็นแบตเตอรี่ 80 วัตต์อาว เพิ่มเติมมา หรืออาจจะเป็น 99 วัตต์อาวในอนาคต อันนี้ผมว่าก็น่าจะทำได้เหมือนกันนะครับ ด้านนี้เป็นการ์ด Wi-Fi ส่วนด้านบนจะเป็นช่องลมระบายความร้อนนะครับ จะเห็นว่าการระบายความร้อนนั้น มาพร้อมกับ 2 พัดลม และมี heat pipe พาดผ่านมาในส่วนด้านนี้ นี่คือในฝั่งของการ maintenance และการอัปเกรด ถือว่าทำได้ง่ายและทำได้สะดวกมากขึ้นเมื่อเปรียบเทียบกับ Lenovo Gaming 3 ในเวอร์ชันก่อน หรือแม้แต่ตัว LOQ ในตัวเวอร์ชันก่อนด้วยซ้ำไปนะครับ ถือว่าน่าประทับใจในส่วนของการอัปเกรดครับ มาลองดูภาพและเสียงกันรวมถึงความลื่นไหลและอุณหภูมิกับเกม Counter Strike 2 กันนะครับ ตัวภาพที่ ขับออกมาได้ผ่านจอนะครับ ขนาด 15.6 นิ้วกำลังดีครับ เล่นได้มันลื่นพลิ้ว สีสันใช้ได้ แต่โทนสีที่ผมเห็นตอนนี้ รู้สึกมันจะอมไปทางเหลืองๆส้มๆนิดหนึ่งนะแต่ก็ calibrate แก้ได้นะครับ เรื่องเสียง ถือว่าไม่เลวนะครับ ดีในระดับหนึ่งนะ ถ้าเทียบกับราคาของตัวโน้ตบุ๊กแล้วก็ ถือว่าดีเลย กับเสียงที่เขาเปล่งออกมาได้นะครับ ตัวคีย์บอร์ดก็กดมันใช้ได้ ในฝากฝั่งของความลื่นไหล ตอนนี้ frame rate อยู่ในช่วง 90 ถึง 100 ครับ อุณหภูมิการ์ดจอ อยู่ช่วงประมาณ 66 องศา อุณหภูมิ CPU 72 องศา เล่นได้ถือว่าโอเคเลยนะ สอบผ่านในเรื่องของการเล่นเกม โดยประสิทธิภาพของการ์ดจอบนเจ้าโน้ตบุ๊กตัวนี้มันก็อารมณ์ประมาณสัก RTX 3050 ไปจนถึง RTX 3050 Ti นั่นเอง ดังนั้นเรื่องเกมอันนี้หายห่วงได้เลย ยกตัวอย่างเกมที่เราได้ให้ดูกันอย่างตัว CS2 แล้วก็เดี๋ยวมีเกมอื่นทดสอบให้ดูกันด้วยอ่ะเดี๋ยวลองให้ดูภาพและเสียง กันต่อเลยครับ
Sova, I think you will like this.
What I'd like is for you to hurry.
What the hell do you want? Answers.
เกมแรกครับ Diablo เดี๋ยวมาดูกันที่เป็น Full HD เปิด Intel XeSS นะครับ ตั้งค่าเป็น Balance แล้วก็เดี๋ยวกราฟิกนะ ผมจะตั้งเป็น Medium ให้ดูกัน ในความละเอียดระดับ Full HD กับ การ์ดจอตัวนี้ครับ เป็นอย่างไรรวมถึง CPU ตัวใหม่ล่าสุดด้วย รหัส HX ที่อยู่ในเครื่องตัวนี้เดี๋ยวตามไปดูกันเลย สำหรับเกม Diablo เนาะ ก็เห็นกันว่าเล่นได้ถือว่า frame rate อยู่ในช่วงประมาณเฉลี่ยนะประมาณ 50 นะครับ มีขึ้นมีลงตามแต่กราฟิกภายในเกม ตัวความร้อนถือว่าใช้ได้ CPU อยู่ที่ประมาณ 70-80 องศา ตัวการ์ดจอความร้อนอยู่ที่ประมาณ 65 องศาเท่านั้นเองนะครับ เล่นได้ดีทีเดียว ตัว Boost CPU ถือว่าวิ่งมาระดับ 4 กว่าเลย กินไฟ CPU ไม่เยอะมากประมาณ 40 วัตต์เท่านั้นเอง กราฟิกในเกมสวยครับ เกมแนว RPG แบบนี้อาจจะไม่ค่อยได้เห็นกันในช่วงหลัง แต่นี่ฮะ Diablo 4 ถัดมาเป็น Overwatch นะครับ เปิด Full HD นะฮะ ปรับกราฟิกเป็น Ultra เดี๋ยวมาดูว่าเป็นอย่างไร frame rate ก็ อยู่ที่ในระดับเฉลี่ยประมาณ 60 FPS นะครับ ถือว่าเล่นได้ดีในระดับหนึ่งนะ นี่ตอนบวกตอนอะไรก็มีdrop ลงไปบ้าง มีแตะให้เห็นก็คือประมาณ 40 นะครับ อยู่ในช่วงที่ถือว่ารับได้ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ ถ้าอยากจะได้ frame rate ที่สูงขึ้นก็แนะนำให้ปรับตัวกราฟิกลงมา ก็จะได้ frame rate ที่พริ้วมากขึ้นในการเล่นเกมเนี่ย มีแตะไปถึงระดับ 20 ถึง 30 เลยด้วยซ้ำไปนะฮะ ส่วนสุดท้ายก็จะเป็นการทดสอบ 3D Mark Time Spy คะแนนเทียบเท่าได้กับตัวการ์ดจอ RTX 3050 ถึง 3050 Ti และปิดท้ายกันนะครับ คือการทดสอบความร้อนของตัว CPU นั่นเองในการ Stress Test นะครับ ตัวแรกก็จะเป็นตัว Single Core นะฮะ ดูคะแนนในฝั่งของ Single Core กันว่าจะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ Single Core ก็จะใช้คะแนนในฝั่งของ Core ของ CPU ในจำนวน 1 Core นะ ความร้อนตอนนี้นะครับโอ้คอที่พีคสุดมีแตะไปถึง 46 องศานะครับ ส่วนถ้าเป็นในรูปแบบ multi-core นะครับ core ความร้อนสูงสุดมีไปแตะถึง 99 องศาเลยด้วยซ้ำไปนะครับ ก็โอเคแหละ ต้องบอกว่าโน้ตบุ๊กนะครับ มันก็จะมีข้อจำกัดในเรื่องของความร้อนที่ระบายความร้อนได้ในระดับหนึ่งนะครับ ถึงแม้จะ 99 องศาแบบนี้ไม่ต้องห่วงไปก็ยังใช้งานได้อยู่แต่มันจะลด clock ลงมานั่นเองแหละครับ ถ้าเทียบกับราคาค่าตัวของเขา 20,000 กลางๆ กับ LOQ 15 ปี 2024 ต้องบอกว่าโอ้โห คุ้มค่าตัวใช้ได้นะ จากประสิทธิภาพที่ได้ออกมาจากการเล่นเกมถึงแม้ อาจจะไม่ใช่ performance ที่เวอร์วังขนาดนั้น แต่การเล่นเกมกับโน้ตบุ๊กราคาขนาดนี้ทำได้แบบ 100 เฟรมบวกๆ ในเกม CS2 แบบนี้ รวมถึงเกมอื่นๆที่เป็น Triple A เล่นได้อย่างลื่นพริ้ว 60 FPS อาจจะปรับต่ำปรับกลางก็ว่ากันไป ถือว่าคุ้มค่ามากๆ อันนี้ก็ต้องขอบคุณทั้งตัว CPU แล้วก็ตัวการ์ดจอรวมถึง RAM ครับ อย่าง CPU ให้มาเป็น Core i5 12450HX ตัวใหม่เป็นไฮบริดด้วย ส่วนการ์ดจอเอง ARC A530M ถึงแม้จะได้ RAM 4 GB แต่ก็แรงเพียงพอจะเล่นเกมได้สบายๆ RAM ก็ให้มา 16 GB อัปเกรดเพิ่มเติมได้อีก ราคาถือว่าดี แล้วก็ตัว body ที่เขาให้มาต้องบอกว่า เฮ้ย หรูนะ ดูดีกว่าโน้ตบุ๊กในช่วงงบ 20,000 กลางๆ หลายยี่ห้ออยู่พอสมควรทีเดียว เพราะว่าได้รับดีไซน์ที่อ้างอิงมาจากตัว Legion นะครับ หรือแม้แต่ตัว Gaming 3 ในอดีตทำออกมาได้ค่อนข้างที่จะแน่นหนา การระบายความร้อนเองก็ดี การอัปเกรดเองก็ง่ายนะครับ นับว่าเป็นโน้ตบุ๊กอีกหนึ่งตัวที่น่าจับจองเป็นเจ้าของเลยทีเดียว แต่ถ้าถามว่าถ้านอกจากข้อดีที่พูดไปแล้วมีส่วนไหนที่ ADBIG อาจจะไม่ถูกใจไม่ชอบ หรืออยากจะให้พัฒนาปรับปรุงหรือเปล่าหนึ่งเลยที่เจอคือน้ำหนักครับ น้ำหนักตัวเครื่องออกจะมากไปสักนิดหนึ่ง 2.4 โดยประมาณนะ ก็ถือว่าค่อนข้างหนักกับโน้ตบุ๊กยุคใหม่ แต่ก็เข้าใจได้ทั้งในเรื่องของ material ทั้งในเรื่องของระบายความร้อนที่จัดเต็มมา เรื่องอื่นๆจะให้ติก็ ด้วยราคาแล้วผมว่าหยวนๆได้ในหลายๆส่วน แต่ที่ผมชอบมากจริงๆเลยคือพอร์ตเชื่อมต่อที่ยกมาไว้ข้างหลังแบบหนาแน่นแบบนี้ เป็นอะไรที่perfect มากสำหรับคนที่ใช้งานโน้ตบุ๊กเนาะเพราะว่าบางทีเนี่ยการเสียบสายบริเวณด้านขวาระเกะระกะมือเมาส์ต่างๆ กว้านเมาส์ไม่ทั่วติดสายบ้างอะไรบ้าง ไว้ด้านหลัง จบเลย อันนี้สุดยอดจริง รวมถึงบริการหลังการขายประกันครับ ให้มาถึง 333 Premium Support เด็ดดวงทีเดียวกับราคาค่าตัวแค่นี้สบายๆ ซื้อให้ลูกหลาน ซื้อใช้เอง ซื้อไปเรียนซื้อไปทำงานตัวนี้เอาอยู่หมดกับราคาน่ารัก แต่ถ้าใครมองว่าสเปคมันเบาไป ทาง Lenovo ก็จะมี LOQ ตัวอื่นๆที่เป็น 2024 โมเดลนะครับ เป็น Intel Gen 13 Intel Gen 14 ในฝั่งของ CPU ให้เลือกหากัน รวมถึงการ์ดจอที่เบอร์ใหญ่มากกว่านี้ก็ลองไปดูกันก็ได้ตามงบประมาณของเพื่อนๆเนาะแนะนำว่าลองไปดูที่ร้านค้าตัวแทนจำหน่ายชั้นนำหรือช็อป Lenovo ดูกันก่อนก็ได้ครับ ไปลองสัมผัสตัวจริงดูกันก่อนว่าถูกต้องตรงตาตรงใจของเราหรือเปล่า ชอบก็จัดประหยัดทำไม วันนี้ขอตัวครับ สวัสดีครับ